คืนที่มองไม่เห็นดาว รู้ไหมดาวก็ยังอยู่ตรงนั้น ความรักแท้ก็เหมือนกัน มันไม่เคยหายไป กี่คงคาที่กันเรา กี่ทิวเขาที่ขวางทาง หรือแม้รอยพันขวากน้ำใจจะข้ามไป กี่ราตรีที่ล่วงเลย ผ่านเวลาที่หมุนไป ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธอ รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอ ไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน
ในส่วนของคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศของเมืองเก่าสงขลา ต่อมาก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของเมืองเก่าสงขลาค่ะ เมืองสงขลาเป็นเมืองท่าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ตั้งอยู่บริเวณคาบสมุทรระหว่างอ่าวไทยและทะเลสาบสงขลา มีความสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจ การค้า และวัฒนธรรมมาตั้งแต่อดีต โดยเฉพาะบริเวณเมืองเก่าสงขลา ซึ่งเป็นย่านเก่าแก่ที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของเมืองนี้ตลอดหลายศตวรรษ ยุคต้นกำเนิดและความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เมืองสงขลามีหลักฐานการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่อาณาจักรศรีวิชัย พุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบแปด โดยเป็นจุดแวะพักของพ่อค้าทางทะเลที่เดินทางระหว่างอินเดีย จีน และหมู่เกาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชื่อของเมืองสงขลาที่มีมาจากภาษามลายูว่า สิงลา ซึ่งแปลว่าเมืองสิงห์ และมีการบันทึกในแผนที่โบราณของชาวตะวันตก เมืองสงขลาในสมัยอยุธยา ในช่วงกรุงศรีอยุธยา พุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม สงขลาเป็นหัวเมืองสำคัญที่มีบทบาทในการค้าขายกับต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีน อินเดีย และยุโรป เมืองสงขลาในยุคแรกตั้งอยู่บริเวณเขารูปช้าง ปัจจุบันอยู่ในอำเภอเมืองสงขลา แต่ภายหลังถูกโจมตีและทำลายจากองค์กองกำลังของอยุธยา ทำให้ต้องย้ายเมืองตั้งใหม่ สงขลาในสมัยธนบุรีและต้นรัตนโกสินทร์ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พุทธศักราชที่ สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันส ร้อยยี่สิบห้า สงขลาได้รับการฟื้นฟูใหม่ และต่อมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ได้มีการตั้งเมืองสงขลาขึ้นใหม่ ที่บริเวณแหลมสน หรือว่าสงขลาเก่า ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองเก่าสงขลาในปัจจุบัน เมืองสงขลาเริ่มรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ โดยมีตระกูล ณ สงขลาเป็นผู้ปกครอง และพัฒนาเมืองให้เป็นศูนย์การค้า มีการสร้างป้อมปราการและนำสถาปัตยกรรมจีนยุโรปเข้ามาใช้ในเมือง ในส่วนของยุคทองของสงขลาในศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า และต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ สงขลากลายเป็นเมืองท่าที่มีความเจริญสูงสุด มีการติดต่อค้าขายกับชาติตะวันตก เช่น โปรตุเกส ฮอลันดา และอังกฤษ ตลอดจนเป็นศูนย์กลางการค้าแร่ดีบุก ยางพารา และสินค้าจากจีน ส่งผลให้เมืองมีความเจริญทั้งทางเศรษฐกิจและสถาปัตยกรรม จุดเด่นของเมืองสงขลาในยุคนี้ ได้แก่ อาคารบ้านเรือนแบบชิโนโปรตุกีส และอาคารพาณิชย์เก่าแก่ ถนนสำคัญ เช่น ถนนนครใน ถนนนครนอก ถนนนางงาม ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้า วัดโบราณ เช่น วัดมัชฌิมาวาส และวัดแหลมทราย ป้อมและกำแพงเมืองที่ยังคงหลงเหลือร่องรอยในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน แม้ว่าเมืองสงขลาจะถูกลดบทบาททางการค้าเมื่อเปรียบเทียบกับเมืองหาดใหญ่ ที่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจหลักของจังหวัดสงขลา แต่เมืองเก่าสงขลายังคงมีเสน่ห์ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ปัจจุบันเมืองสงขลาได้รับการอนุญาอนุรักษ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ โดยมีการฟื้นฟูอาคารเก่า ถนนสายวัฒนธรรม และจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ สรุปนะคะ เมืองเก่าสงขลามีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ตั้งแต่สมัยศรีวิชัยจนถึงปัจจุบัน โดยเคยเป็นเมืองท่าที่รุ่งเรือง มีความสำคัญทั้งทางเศรษฐกิจ การค้า และวัฒนธรรม จนกระทั่งถูกลดบทบาทไปในช่วงหลัง ปัจจุบันเมืองสงขลาได้รับการอนุรักษ์และฟื้นฟูให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญของภาคใต้และประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ